ขอความกรุณางดสปอย เพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหนต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ ต้องถึงเสี่ยวอู่ตลอดเลยนะ พี่ถัง
<laughs>
<laughs>
โอ้ต่อสู้ต่อสู้ต่อสู้อย่างเดียวเลยสอง อี พี เนี้ย
ใช่แล้วรู้สึกความคิดส่วนตัวเขาเขารู้สึกงงๆไงไม่รู้บางทีมัน
อืม
ตัวนั้นมาตัวนี้มาอะไรเงี้ยเออมันเยอะมากเลยอ่ะ
มันเยอะเกิน memory ของเราอะเนาะ
เออทั้งที่ตอนแรกๆมันไม่เห็นมีมาเนาะอืมทั้งลิงทั้ง
<laughs>
<laughs> กิเลนทั้ง
สรุปลิงคือทีมไหน
ทีมเรามั้ง
<laughs>
เออโคตรงงเลยอ่ะ
ลิงคือทีมเราแล้วก็สรุปมังกร
มัง
มีสองมังกรเหรอ
เออมังกรธรรมดากับมังกรศักดิ์สิทธิ์มั้งเนี่ย
อ๋อ
เออตอนแรกนึกว่าแต่มีอันเดียวเพราะตอนที่เขาบุกแต่ละเมืองมันจะมีมังกรที่มันพ่นไฟได้แบบเมื่อกี้นี้แหละมังกรศักดิ์สิทธิ์
อืม อืมอืม
นี่เพิ่งเอาออกมาอืมแต่เขาว่ายังไงมันก็ไม่มันก็ไม่เข้าเก่งไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่หรือเปล่าถ้าแบบเจอพวกถังซานเหมือนเดิมอ่ะ
อืม
อืม
ตอนนี้ถังซานโดนกดไว้เนาะใช่ปะ
ใช่
โดนกดไว้แล้วก็มีปล่อยแมงมุมออกมาแล้วก็เมื่อกี้เขาบอกว่าเขาจะใช้ท่าที่จะเหมือนสังหารเลย
เออ ใช่สังหารถังซาน
มันเกิดขึ้นไวมากเลยนะเมื่อกี้ตอนที่ก่อนที่ถังซานจะโดนกดอะ <laughs> คือแบบยังไม่ได้ทำอะไรเลยคือกดแล้วเหรอแล้วแล้วกดได้แล้วเหรออุตส่าห์แบบได้เปรียบเสียเปรียบกันแบบสูสีกันมาตั้งนาน
<laughs> เออ ใช่ อืมใช้ท่าอะไรของเขาไม่รู้
เออ
จับถังซานไว้แล้วก็ใช้ท่าสังหาร
แล้วเสี่ยวอู่ก็เลย
เออก้าวพริบตาเน
นี่แหละ เหมือนเดิม่
กายสุวรรณไร้พ่าย
ฉันอยากดูแบบอื่นแบบว่าใครก็ได้โผล่มาอีกหน่อยปู่ก็ได้อะทวดก็ได้อะ
เออทวดเหรอพ่อเหรอ
พ่อก็ได้อะ
แม่เออ
อะไรก็ได้คือแบบให้มันรู้สึกว่ามันมีอะไรที่แปลกใหม่อะเวลาที่ถังซานจะโดนทำร้ายอะไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นเสี่ยวอู่ทุกครั้งก็ได้ไหม
เออ เออตอน เออตอนนี้น่ะเสี่ยวอูเหมือนกับ ถ้าไม่มีเสี่ยวอู่นี่ถังซานคือสิ้นชื่อไปหลายรอบแล้วนะ
<laughs>
ใช่ คือแบบตุยไป
ทั้งนั้นที่ถังซานก็เก่งแหละเก่งที่สุดเลยแหละในทุกๆคนแต่ว่าแบบทุกครั้งที่โดนอยู่ในช่วงชั่วโมงที่แบบก็จะเป็นจะตายถึงชีวิตอาจจะเป็นเสี่ยวอู่ทุกครั้งใช่ปะ
ใช่ เออ ถึงชีวิตอะ อืม เขาอาจจะสื่อให้เห็นว่าเป็นคู่ชีวิตกันงี้เปล่าคอยอยู่เคียงบ่าเคียงไหล่กันตลอดเวลา
เออเออเออ ใช่ แต่เรารู้สึกมันเป็นเดจาวูไงเราคนดูเรารู้สึกว่ามันเป็นเกิดขึ้นบ่อยจนเกินไปเราอยากเห็นแบบใหม่บ้างอะไรเงี้ยแบบใหม่ที่แบบว่า
<chuckles> เออ ใช่
มีอะไรก็ได้เซอร์ไพรส์ออกมาให้เรารู้สึกว่าเอ้ยอะไรอย่างนี้หน่อย
อืม สำหรับเขามันเหมือนกับว่าตอนนี้มันยัด ยัด ยัดอะไรลงไปเต็มไปหมดเลยอะเป็นพวกกองกำลังที่เราไม่เคยเห็นน่ะไม่แน่ใจว่าไม่เคยเห็นหรือเปล่า
อืมอืม อืม
ฉันไม่เคยเห็นเลยนะบางอัน
นี่ นี่เดาว่าการต่อสู้จะจบที่สาม อี พี นี้แล้วนะมันจะจบไหมอะเธอว่า
เออ
<laughs> มันต่อสู้กันนานเหมือนกันนะ
<chuckles> อืม
สมกับสมกับที่หัวหน้าออกมาไงต้องต่อสู้นานหน่อย
อือ ใช่แล้วตอน
<laughs> หัวหน้าปีปีตงอะ
แล้วตอนนี้แสดงว่าแบบมันใกล้จะจบหรือยังเนี่ย เพราะถ้าอีก
ไม่นะมันยังไม่ได้จบเลยนะตอนเนี้ยหมายถึงว่า อีพี
อืม
มันยังเหลืออีกอีกตั้งหลายอีกยี่สิบเลยนะ
เพราะถังซานก็ต้องไปสู้กับอีกด้านหนึ่งอีกไง อืม
อืม
อันนี้ยังแค่ปี่ปีตงนะ
อ๋อก็คือเหลือคนที่เป็นทูตสวรรค์น่ะเหรอที่เรายังคิดว่าเฮ้ยเขาจะยังไงอย่างงี้เนาะคนนั้นอะ
อืม ใช่พี่เสี่ย ใช่ แล้วถังซานก็ยังไม่ได้เป็นเต็ม เป็นเทพสมุทรเต็มที่ไง
อืมอืม
ยังไม่ผ่านเลย อืม อันนี้ก็คือ
หรือว่าการต่อสู้ครั้งนี้อาจจะยังไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะอาจจะแบบแค่แยกย้ายกันไปเติบโต <laughs> ใช่แค่แยกย้ายกันอาจจะสู้จนแบบสุดๆแล้วก็
เออ หนีกัน
บาดเจ็บแล้วก็เออหนีกันไปอย่างนี้เปล่า
หนีกันไป เออเพราะว่าทวดก็ยังไม่ได้ใช้พลังอะไรแบบต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับถังซานเลย
อืม อืม
อืม แล้วก็อีก
ทางซานก็ยังไม่ complete ในส่วนของการเป็นเทพสมุทร
อืมใช่เพราะมีตั้ง
อืม
สิบสาม กระบวนท่าเปล่า ได้แค่สาม
อืม
อันเองมั้ง หรือกระบวนท่าแรกวะไม่แน่ใจ
อาจจะต้องไปให้มันแบบเสร็จก่อนแล้วค่อยมาอีกรอบหนึ่งนี้เหรอความคิดเธอคือแบบต้องไปเต็มตัวก่อนแล้วค่อยมาสู้กันอีกรอบหนึ่งแล้วก็อาจจะมีคนนั้นด้วยที่แบบบรรลุเหมือนกันอะคนที่เป็นทูตสวรรค์อะ
เออใช่ เออ ใช่ หรือไม่ก็อาจจะมีฝั่งหนึ่งแหละแพ้ไปแล้ว แต่เก็บตัว
อ่า
แล้วค่อยมาตีคืนอีกรอบหนึ่ง เป็นแบบสู้ครั้งสุดท้ายจริงๆอืม
เออ อื ม
ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะ
ใช่มันจะต้องมีฝ่ายหนึ่งหรือไม่งั้นก็อาจจะบาดเจ็บสาหัสทั้งสองฝ่ายก็เลยต้องถอยทัพกันไปก่อนอย่างนี้เปล่า
อือใช่ เออแล้วก็หายไปเลย
หายไปเลยสักระยะหนึ่ง
ใช่
ทาซานก็ไปเก็บตัวไปฝึกเป็นเทพสมุทร
ไปฝึก อืม ใช่แล้วค่อยมาแบบเจอกันอีกทีหนึ่ง
อืม อืมก็คงเป็นอย่างนั้นคงไม่ใช่ศึกสุดท้ายอะอันเนี้ย
อืม เนาะ
ดูแล้วมันยังไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
อือ ใช่ เพราะปู่อุตส่าห์ไปสืบทอดนั้นมาเป็นแบบกึ่งเทพเปล่า ที่เขาเป็นอะเออ
อืม
แต่ แต่ก็ไม่สำเร็จเนาะ เขาไม่ได้เป็นผู้สืบทอดเพราะมันหมดระยะเวลา
อืม
เขาไปโดนขังในนั้นนาน แต่ปี่ปีตงนี่เหมือนกับสืบทอดอีกฟากหนึ่งนะที่เป็นสี
อืม
สีเขียวเปล่า
อืม
ของปู่เป็นสีแดงหรือสีอะไรสักอย่าง คนที่ตรงข้ามกันน่ะ เป็นคู่อริกัน อืมของทวด
หรือ
อืม
หรือไม่ใช่เสี่ยวอู่วิ่งเข้าไป
แต่
แทนอีกนะเป็นอะไรแทนอีกนะ
โอ้โฮ อย่า เพิ่งชุบมา
วนลูปอีกแล้วมาชุบอีกแล้วเหรอหรือยังไง
<chuckles> เออไม่น่าหรอกมั้งเออ
ไม่หรอกเนาะ อย่าเลยกว่านางเอกจะได้ปรากฏตัวแบบปกติ
เออ อือใช่ อยู่ในกระเป๋านั่นก็แทบจะร้อยตอนแล้วอืม
เออตั้งหลายตอน อืม
โอเค
โอเคเดี๋ยวไปดูต่อนะคะ
ครับ